ดิฉันนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในนามของรัฐบาลขอขอบพระคุณท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ได้ร่วมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ที่รัฐบาลนำเสนอด้วยความตั้งใจค่ะ รัฐบาลตระหนักดีว่าการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ค่ะ ดำเนินการภายใต้ข้อจำกัดของ วงเงินงบประมาณรายจ่ายมาตรการกีดกันทางการค้าของประเทศเศรษฐกิจหลักความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีปัจจัยรอบด้านที่ส่งผลกระทบค่ะ ความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจในประเทศอย่างไรก็ดีซึ่งมีผลกระทบมากมายทุกวันนี้ เราก็จะสามารถขับเคลื่อนประเทศให้ไปต่อได้ ก็ด้วยนโยบายต่างๆที่รัฐบาลได้เสนอต่อสภาค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า งบประมาณที่ได้เสนอไปจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยทุกๆคนได้ค่ะ รัฐบาลมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามที่ได้แถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภา โดยคำนึงถึงการจัดลำดับของความสำคัญ ของงบประมาณเพื่อที่จะรองรับ ปัญหาเร่งด่วนเสริมสร้างศักยภาพของทุนมนุษย์แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวทางยุทธศาสตร์ของชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ <coughs> ทั้งนี้การจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 มุ่งเน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติและสร้างโอกาสให้กับประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงทรัพยากร ที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรม รวมถึงการมุ่งเน้นการรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศให้เป็นไปตามกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับข้อคิดเห็นและก็ข้อสังเกตข้อเสนอแนะต่างๆที่ทุกท่านได้อภิปรายไว้ขอฝากคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้น โดยสภาแห่งนี้นำไปประกอบการพิจารณาอย่างละเอียดและครบถ้วนต่อไปค่ะ ท่านประธานคะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ เปลี่ยนแปลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไม่ใช่เพียงแต่ประเทศของเราแต่ส่งผลกระทบต่อทั่วโลกนะคะดิฉันเดินทางไปต่างประเทศก็ได้คุยกับผู้นำประเทศมากมาย มีในเรื่องของผลกระทบที่เจอในหลายด้านหลายมุมแตกต่างกันดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆประเทศที่จะร่วมมือช่วยกันได้ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ ในการที่จะกำหนดทิศทางหรือว่าหาข้อสรุปอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เป็นคำตอบที่ชัดเจนได้ในวันนี้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันมั่นใจค่ะ นั่นก็คือรัฐบาล ชุดนี้ จะทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการ ทำนโยบายหลายๆทุกนโยบายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สำเร็จเป็นรูปธรรม เราจะ ลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชน เพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาส แล้วก็จะใช้เม็ดเงินจาก พระราชบัญญัติ งบประมาณชุดนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนค่ะ ดิฉันทราบดีเหมือนที่ทุกท่าน ทราบกันนะคะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ทราบดีค่ะว่าพี่น้องประชาชนก็ ไม่ได้ส่งเรามาทำเรื่องง่ายๆนะคะ รัฐบาลทำหน้าที่ในการบริหารฝ่ายค้านเป็นผู้ตรวจสอบ ถ้าเราทั้งสอง มุ่งเน้นผลประโยชน์ ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก เป็นใจความสำคัญ ดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าเราจะสามารถ ทำให้ ประเทศผ่านวิกฤตไปได้ แล้วก็สามารถ ทำให้เห็นผลสำเร็จร่วมกันได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ